ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ถ้าไม่กดผู้หญิงคนนี้จะตกลาวาภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ผู้หญิงคนนี้รอดแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องดรีมคุงด้วยนะครับผม
แฟนคลับ Official
โอ้ย เอาไอ้บอย บอยเพื่อน บอย บอย
อืม
มึง
อะไร
หลับไม่ดูอะไรเลยเนี่ยโอ้ย กี่โมงเนี่ย7 โมงเช้า ไปหา
จะได้ปลุกกูทำไม
เออไปหาอะไรกินกันไหม
อ๋อเขา
ไปกินกาแฟก็ได้เดี๋ยวเนี่ยเราต้องทำงานแล้วเนี่ย
เออเออ
เออ
เออ
มึงจำร้านนั้นได้ป่ะที่เราไปถ่ายหนังกันอ่ะ
ถึงตลาดนะนะ
เออร้านนั้นอ่ะที่เราถ่ายอีเทวอนคลับอ่ะไปไปไป เออปิดไฟด้วยดีเลยดีมากเพื่อนรู้งานรู้การ
อืม
เออใครอยู่บ้านมึงบ้างเนี่ยบอย
เก้า
บ้านเช่ามึงอะนะไอ้ก้าวมาด้วยเหรอไอ้ก้าว
ฮะอ้าว
โอ้โหไม่ได้เจอนานตั้งแต่เป็นบทพ่อในอีเทวอนครับเป็นไงบ้างเนี่ยเพื่อน
ไงไง <laughs>
สบายดีไหมเนี่ย
สบายดียังสบายดียังสบายดียังไม่ตาย
เออ โอเค
ยังเซฟ
ดีดีดีเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวกูพาไปย้อนวันวานหน่อยแล้วกันพาแบบว่าไปดูร้านเก่าอะที่เราเคยทำหนังกันอะ
อ่า อ๋อร้านนั้นน่ะเหรอ
เออที่มึงดูนางเอกอะจำได้ไหมที่มึงเป็นพ่อ
เออเออจำได้จำได้ยังจำได้อยู่
ไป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 เอาคัน
ไปไป
ไปไป
นี้แล้วกันมาขึ้นมาเพื่อน
เดี๋ยวปิดประตูเดี๋ยวปิดลงรถให้
อ่ะได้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 อ่ะอ่ะอ่ะไอ้ก้าวมา
อ๋อ
นั่นแหละ
ให้บอยอ้าว
อ่ะบอย <laughs> แล้วมึงจะออก
ไม่ไม่ไม่
อ๋อมึงจะออกมาทางนี้อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
รู้งานรู้การ
ปิดไฟด้วยเดี๋ยวกูปิดไฟบ้านด้วย
เออโอ้ยบ้านเช่ามึงจะห่วงอะไรเนี่ยเพื่อน
อืมค่าไฟมันแพง
เอาง่ายๆนะก้าวที่แบบที่มันเช่ามาเนี่ยไม่ใช่อะไรเว้ยมันยังไม่หมดสัญญาที่เราถ่ายหนังไว้ไง <laughs> มันเลยต้อง
อ๋อไอ้เหี้ย
พวกกูสองคนเลยต้อง จำใจต้องอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไร
ใช่เออดิม
มา
ขึ้นไปดิ
มึงจำบ้านตรงนู้นได้ปะ
เนี่ย
นู่นเลยสุดนู่นเลยอะ
อ๋อไอ้บ้านที่ถ่าย
อ๋อ
สายสืบนนท์เออกูจำได้โอ้โถทำไมจะจำไม่ได้มาไอ้
ใช่ เออ แล้วบ้านเจนอยู่ไหนก็เร็วนะ
บ้านเจน ก็บ้านหลังนี้แหละเพื่อน
หลังนั้นเหรอ
เออหลังนี้แหละ
ไอ้เหี้ยหลังที่เราเช่าด้วยนะ
เออคือแบบเช่าเกือบทั้งหมู่บ้านแล้วเอาจริงๆแม่ง ไอ้แล้วร้านมันไปยังไงโอ้ย
โอ้โหเถอะ
ตัวอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้บอยมึงนัดใครไปวะเนี่ย
โอ้คอเท่เลยเนี่ย
มองเป็นกระบวนการซุปเปอร์สไตล์เลย
ไม่
โอ้ยโอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละมันตัวอะไรมันตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยกลับ
เออเออ ไม่กลับ
โอ้
กลับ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 
โอ้ย
มันคือตัวอะไรวะ เอ้ารถ
ไม่รู้
บ้านเช่ากูอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้า
อยู่นี่อยู่นี่นะตรงเนี้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อไอ้นี่ ไอ้บอยมันคือตัวอะไรวะ กูเจอเรื่องแต่เช้าเลยว่ะ ไอ้ก้าวเอาไงดีวะ แม่งเอ้ย
เอ๊ะ เออ
เฮ้ยเอาไงดีวะ บ้านเช่ามีอะไรปะวะเนี่ย
เออ มีอะไรไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่เขาอาจจะมาดีก็ได้นะเว้ย
บอย
ไอ้ก้าว
บอย
เฮ้ยไอ้บอยมันเป็นอย่างนี้แหละมันชอบแบบว่าพอมันเห็นแล้วน่ะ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 
อ๋อ
เออเออ
เอ๊ะเดี๋ยวเราไปคุยแป๊บ
มึงอย่าก้าวกูเจอแบบนี้มาบ่อย
อะไรอะไร
มันไม่เป็นมิตรทุกคนเลยอะ
อะไรอะไรอะไร
เอาไงดีวะบอย
กูเจอแบบว่าไอ้ที่ไปคุยปุ๊บแล้วแบบว่ากัดมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เออตีปั๊บเนี่ยคุยปุ๊บตีปั๊บเนี่ยเจอประจำเนี่ยแม่งเอาไงดีวะ
เออ
เออว่าแต่ไอ้บ้านเช่าเนี่ยมันมีของที่เราแสดงไว้อยู่บอกว่าวะ
เออปืนไง
เออว่ะปืนคือตอนนั้นเช่ามาคือแบบว่ายืมไอเนี่ยไม่ได้ยืมเลยคือเช่าเขามาเลยแต่คือลืมไปว่าหนังเนี่ยมันเป็นหนังแบบหนังโรแมนติกอะมันไม่ใช่หนังแอคชั่นกูจะขอเขาเช่ามาทำไมก็ไม่รู้แต่มันก็ใช้ยิงได้นะเว้ย
โอ้
นี่ไง เออ
M4 กับ
กระสุนพร้อมเลยมีชุดเกราะพร้อมด้วยงั้นไหนๆก็เช่าแล้วเนาะบอยเนาะให้ใช้ให้คุ้มแล้วกัน
อืม
ไอ้ก้าวข้างล่างมีปะ
มี
มีใช่ไหมโอเคเยี่ยมเลย ไหนไหนไหน ของปืนเลยอ่ะอ๋อลูกซองเลยเหรอ
ลูกซอง
สวยอ่ะกูจะถามพวกมึงนะ
อืม
จะเดินไปหรือว่าจะนั่งรถไป
หืม
ว่าเดินไปดีกว่า
เดินไปดีกว่าน่าจะดีกว่า
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราเคลียร์ไอ้พวกนั้นเสร็จเราก็ไปกินกาแฟชิวๆได้เลยนะเว้ย
ร้านมันอยู่ใกล้ปะล่ะ
ไกล
อ๋อเช็ด เอาไง
เดี๋ยวกู
ขับรถไหม
เดี๋ยวกูเดินไปเปิดทางให้ก่อนก็ได้ปะ
อ่ะได้เอาอีกเก้าเฮ้ยกูออกมาทันเพื่อนกูออกมาทัน
เอา โอเคโอเค
มา อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหนุ่มๆไอ้ก้าวขึ้นมา
โอ้ย
บอยไม่ขึ้นอ่ะเพื่อน
เกิดละ
ไม่เป็นไรเพื่อน
มันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เดี๋ยวกูเปิดให้เอง
บอยไหนไหนมึงเปิดโชว์ดิเพื่อน เอากูชนโชว์เลยอ่ะเอาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ชนก็ช่วยอะไรไม่ได้ว่ะแม่ง โอ้โหมึงเบรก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 
อุ้ย
ไหวไหมเพื่อน
ไหวอยู่เพื่อนไหวอยู่เพื่อน
มา
อืม
หมดไอ้ก้าวระวัง
เอา เอาอีกกระสุนหมด เอา โอ้ย โอ้โหโอ้ย
<laughs> เป็นไรก้าว
ไม่ไหวว่ะพากูไปโรงพยาบาลทีมึงยิงกู
เอาดีแค่นี้มึงเจ็บแล้วเหรอเพื่อนชุดเกราะก็หนา
ไอ้เหี้ยมันโดนส่วนที่ไม่มีชุดเกราะดิ
โดนตรงหำเหรอเพื่อน
โอ้โหโดนแขนโดนแขน
เอาไงดีบอย
พาไปโรง
พามันไปโรงพยาบาลก่อนไหม
พยาบาลไหนเลยเลยเลย
ได้ไอ้บอยไปปะเนี่ยโรงพยาบาล ไปเพื่อน จะขึ้นมากันไหม
ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
ได้ก้าวขึ้นมาเพื่อน
โอเคไปแล้วไปแล้ว
โรงพยาบาลกูจำได้ว่าที่ถ่ายหนังมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละถ้าจำไม่ผิดนะเอา
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ตอนกูออกกองต้องผ่านห้างเขา กูต้องขอ
อ๋อ
เขาตลอดเลย ใช่บอกวะ กูก็จำอ๋อนี่ไงโรงพยาบาล เฮ้ยเก้าเฮ้ยไอ้ชิบพากูมาทำอะไรเนี่ยเก้าแม่ง
มึงมา มึงมาเองไม่ใช่เหรอ
ไอ้เก้าเอาไงดีวะมึงไม่ค่อยเจ็บมากใช่ไหม หรือไง
ยังไม่มาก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 
ไม่มากนะงั้นเอาเลยเก้ามึงคนเดียวกูไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรกูช่วยเอากูช่วยอยู่ โอ้ยเก้าใจเย็นเก้า
เฮ้ย
มาดิ อุ้ยกระสุนหมดแม่ง เก้าช่วยกูหน่อยดิเพื่อนไอ้บอยมันไม่อยู่เนี่ย
กำลังยิงอยู่
ไอ้บอยมันไปเอากระสุนที่บ้านเนี่ยกระสุนมันหมดเร็ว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 เลย มาเร็วเก้าไอ้เก้าเร็วเร็วมึงจะช้าดิเพื่อน
นี่
เอ้ยมาวะมาวะ
ปืนมันยิงช้า
เฮ้ยมาวะมาวะ
ฮัลโหลดี
เอาเรื่องวะ ว่าไงเพื่อน
เตียงนุ่มดีว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูวางสายนะเพื่อนเอาดิ เพื่อน
เอ้า
กูบล็อกแชทมึงนะเอาดิ ไอ้บอยเร็วๆ ไอ้บอยมึงรีบมาด่วนๆเลยแค่นี้แหละกูวางสายละ ไอ้เก้าต่อเร็วๆไอ้เก้า
ยิงอยู่ยิงอยู่ อืม
โอ้ โอ้
ไปไหนวะนะเฮ้ย
กูเพิ่งรู้ว่ามันคือก็อดซิลล่านะ
อ่ะนี่ก็อดซิลล่าเหรอ
เออ
นึกว่าจิ้งเหลน
จริง จริงเหล่งกับบ้าแหละเพื่อนเอ้า
อ่ะไปไหนวะนะอ๋อยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย ขอปิดลักกันเอ้ยมันจบแล้วก้าว
จบละ
ไปรับไอ้บอยที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟก็จบๆไป แม่ง
โอเค
จะได้ไปนั่งดูหนังที่ตัวเองทำเพิ่งเสร็จด้วย เนี่ยก้าวมึงจำโรงเรียนนี้ได้ไหมเนี่ย
โรงเรียนไอ้นี่ปะโรงเรียนไอ้อะไรวะที่มาเคลียร์กับเดย์ปะ
เออที่ถ่ายหนังนั่นแหละ
เออ
ว่าแต่รถเราอยู่ไหนนะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลนะ
โอ้โหกูต้องถ่อเดินไปถึงขนาดไหนวะเนี่ยแม่งเอาอยู่ตรงนี้เองไม่เป็นไร เฮ้ยไอ้ก้าวโทรหาไอ้บอยให้หน่อยดิเพื่อน ว่ามันอยู่ไหนอะไรยังไง
เออ ฮัลโหลบอย เอา บอย
บอยไม่น่าอยู่งั้นไปก้าว
ไม่อยู่
โอ้ยขี้เกียจไปปลุกมันอะไปร้านกาแฟเลยแล้วกันก้าวขึ้นมาเลย
เออ
ก้าวเพื่อน มาก้าวขึ้นไปเลยเพื่อน หรือมึงจะไปโรงพยาบาลก่อนนะ ไม่ไปเนาะงั้นกูไปเลยนะ
ไปเลยไปเลย
อุ้ย
อือหือ
โอ้ยมึงพากูมาเจอ
นี่กูต้องมาเจออะไรเนี่ย
<laughs> ทำไมมึงมากูซวยทุกครั้งเลยอะเพื่อน
ไอ้ห่าเนี่ย
เฮ้ยมันอาจจะเป็นหุ่นหน้าร้านก็ได้นะเว้ย
นี่คุณใหม่เหรอ
เป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง ว่ามึงจะต้องช่วยกูแล้วแหละเพื่อนเอาดิเพื่อน
เฮ้ยใจเย็นสิ
ไอ้ก้าวเร็วเพื่อนมันไปไหนเลยไม่รู้เร็วก้าว
ฮะมันฆ่าไอ้นี่ไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ก้าวนู่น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 หลัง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 
โอ้
มาดิ
โอ้ย
เอาดิ มาโอ้ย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  แม่งก้าวไหวไหมเพื่อน
ไหว
ไม่ไหวบอกไหวแล้วกันนะรอบเนี้ย ไอ้บอยแม่งหนีนอนหนีกลับบ้านละ
โอ้ยมึงหนีไปไหนเนี่ย
คือจะบอกอะไรให้มันกลัวก็อดซิลล่าไงมันเลยถึงกลับ
กูชัวร์เลยว่ามัน
คนอย่างมันนี่นะจะมาช่วยไม่มีทาง เฮ้
ออกมาแล้วเนี่ย
เอาเหรอมาแบบ
มา
โอ้โหพระเอกในใจกูเลยนะไอ้บอยเนี่ย ไม่มึงอย่าเพิ่งขำก้าวมึงมาช่วยกูก่อนเพื่อนเร็วๆ
กำลัง
ถ้ามึงช่วยกูได้นะกูจะเลี้ยงกาแฟเลยร้านเนี้ยร้านอีเทวอนคราฟเนี่ย
มึงยิงไปไหน
กูเลี้ยงเลย
โอ้โหเออเอาเลยเอาเลยเอาเลย แล้วแกจะยิงไปแล้วแกจะยิงหนีฉันทำไมล่ะ
เอ้ยมึงมาช่วยกูสิเพื่อน อ่ะกูยิงทีละนัดให้อ่ะ
ไว้อยู่
มันต้องยิงรัวๆเพื่อน ไม่จะลืมไปปืนมึงระยะใกล้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะมึงอัดเลยเพื่อนอัดเลยอัดยิงอัด
กระสุนหมด
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงดิมัน ก้าวไปเลย
ปืนกูระยะไกลปืนกูระยะใกล้แล้วกูก็ต้อง
ดัก เออเอาดิก้าวเอาดิเออเออเอาดิก้าวเอาดิเออ
อืม อืม อืม
เอาอีกเอาอีก
กระสุนมึงบรรจุได้แค่5 นัด
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูพามันไปหามึงเอง
เยี่ยมเลย
เอาก้าวเอาดิ <laughs> เอาดิก้าวเอาดิ
เออเออ
เออเอาดิก้าว ไปดิก้าวมึงรออะไรล่ะเพื่อน
กระสุนหมดไม่งบรรจุได้แค่5 นัดปืนเนี่ย
เฮ้ยแต่มันแรงไงเพื่อน ก้าวเหมือนเดิมแผนเดิมเดี๋ยวกูจะไอ้นี่ดักหลังมันมึงยิงไปเรื่อยๆเลยเพื่อน
อืม อืม อืม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กระสุนหมดอีกฟัก
ตลอดเลยนะมึง
ยิงมาเลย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 
ได้ มันยังไม่เห็นกูตอนเนี้ย อ่ะส่งมาเออ
เออ
ส่งมาเออส่งมาเออเออ
เออ เออ
หมด
กระสุนหมด
ไม่เป็นไรกูพามันไปหามึงแล้วเพื่อน
อืม
ได้ไหมเฮ้ย
อืม
เฮ้ยมันอยู่
อืม
ในโรงพักแล้วเพื่อน
อืม อืม
เฮ้ย
ตำรวจมีตำรวจอยู่ในสอนอไหมเนี่ย
ตำรวจมันเป็นตำรวจของกองชายเลยเพื่อนมันไม่ใช่ตำรวจจริงไงเอ้าเฮ้ย
เออว่ะ
แม่งมานี่
และแกจะยิงมันออกไปทำไมแล้ว
เอ้ากูลืมอ่ะเพื่อนขอโทษ แผนเดิมเพื่อนยิงไปเรื่อยๆเชื่อกู ไอ้บอยนะกลับไปนะกูจะลดเงินเดือนไปให้หมดเลย แม่งเอ้ย
เอามาลงทะเลแล้ว
เอ้า ลงทะเลงับ
เอา
ไปอยู่เรือนจำแล้วกันนะมึงอ่ะเฮ้ยมีกล่องอะไรด้วยก้าวไปดูดีกว่า
ฮะกล่องไหนวะ
เออมีกล่องอะไรไม่รู้อ่ะหน้าเรือนจำอ่ะ เฮ้ยกล่องอะไรวะ เฮ้ย
นั่นสิ
โอ้ไม่มีอะไรเลย
ยิง อย่าเพิ่งสนใจกล่องสนใจก็อดซิลล่าก่อนไป
แม่งเอ้ย เอ้าเออว่ะ เฮ้ยแต่มันตีแรงอยู่นะเนี่ยดูดิมันตีกูแรงอยู่นะเนี่ย แต่มันตีกูไม่เข้าเพราะเกราะกูแรง เอาดิเก้ากูพามันกลับไปที่เดิมแล้วเพื่อน มึงจะมาทำไมนี่ตรงนี้เนี่ยกูอุตส่าห์จะพามันกลับไปที่เดิม เอาดิเก้าเพื่อนขอหนักๆขอหนักๆ
ไปเลยไปเลยไปเลยส่งไปเลยส่งมาเลย
กระสุนจะหมดยังเพื่อน
ไปรับเดี๋ยวไปรับ อ่ะยังเลยเพียบ
อ่ะสวยอ่ะเดี๋ยวกูส่งไปแล้วมึงส่งมานะเพื่อน เอาหมดแม็กกูหมดมั้งแม็กกูหมดแล้วเฮ้ย
มามามา
มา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  เออเออเออ
เออ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ริมคุงร้อยนัดเอาดิเก้ามึงปิดฉากเลยเพื่อน
แป๊บแป๊บหนึ่ง อืม
นัดนี้ฉันมอบให้เธอ
อืม
เอ
อืมเออ
อ หมดสักที โอ้ย
ไป
เอาไงดีวะเพื่อน
ไป ถอดชุดก่อนเดี๋ยวทางร้านสงสัยว่า เอาอะไรมา
เออวะเนาะเอ้ยไอ้บอยอยู่ไหมสรุปลองเฟซลองแชทไปหามันดิระหว่างรอเดี๋ยวกูไปเอารถก่อน เอามึงเดินตามมาด้วยแล้วมึงก็ถือโทรศัพท์ไปด้วยก็ได้เก้า
โอเคโอเค
ขี้เกียจเช็คโทรศัพท์แม่งเลย
เออ
โอ้ยง่วงนอนชิบหายเลย
อ้าวไอ้บอยแม่ง
ว่าไง
ไม่อยู่
อ๋อเหรอ
เออ
สงสัยแม่ง
สงสัย
ไม่มันเป็นปมมันไงมันไม่ใช่อะไรหรอกมันกลัวก็อดซิลล่ามากมันไม่คิดว่าจะเจอจริงๆอะเออมันเจอแล้วมันคงแบบช็อกอะ
อ๋อเหรอ
หาที่จอดกับมึงเข้าร้านก่อนเลย มึงเข้าไปเอ้ยเดี๋ยวมึงเข้าไปมึงบอกด้วยนะว่ามาเป็นนักแสดงอีเทวอนครับจากของช่องดิมคุง
สวัสดีครับ เออได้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 
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวครับนักแสดงครับ
เออนั่นแหละนั่งชิวๆเลยเพื่อนเพราะว่าทุนหนังก็คือร้านนี้แหละ
โอเค
ตามไป
โอเค
เพื่อนเดี๋ยวกูขึ้นไปหาไอ้นี่ก่อนผู้จัดการร้านกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวได้ได้ได้
โอเค เอ้าอยู่ไหมเนี่ย ชมวิวรอแล้วกัน
ไอ้บอยแม่งสึกหลุด
เจ็บขาไปหมดแล้วแม่ง โอ้ ยกี่โมงแล้ววะเนี่ย บอยเอ้า ไอ้บอยไปไหนวะเนี่ย โอ้ย1 ทุ่ม เราหลับไปตอนไหนวะเนี่ยเมื่อสู้ก็อดซิลล่าปวดเนื้อปวดตัวมาก บอย โอ้ข้างล่างมืดตึ๊บเลยอะ โน้ตบุ๊กไม่ปิด มันกลัวก็อดซิลล่าถึงขั้นแบบว่าหนีออกจากบ้านแล้วโน้ตบุ๊กไม่ปิดเลยเหรอวะ เอาละกูได้เวลาเช็คงานแล้วไหนมีงานอะไรให้กูเช็คบ้าง อ่ะเดี๋ยวนะ มีอะไรให้ดูมาสินะ นี่ไงเอ้านี่มันไฟล์หนังเรานี่หว่าไหนดูสิ
เอาเจนเรารถแมทร้อนๆล่ะขึ้นมาสิ
ไม่เป็นไรอะเราไม่ค่อยร้อน
เออ
เอาฟังกันหน่อยเงียบๆคือวันเนี้ยห้องเราจะมีเด็กนักเรียนใหม่อยากเข้ามานะครูหวังว่าพวกเราอ่ะจะให้ความร่วมมือช่วยเหลือเขาแล้วก็ดูแลเพื่อนเป็นอย่างดีด้วยนะ โอเคเข้ามา อ่ะแนะนำตัวให้เพื่อนๆฟังหน่อยดิ
สวัสดีครับผมชื่อเดย์
หึ แค่นี้เหรอ
ครับ
เออเออเออเข้าไปเข้าไป ไปนั่งโต๊ะข้างหลังอ่ะยังว่างอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวครูขอตัวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพอดีทางผอเรียกครูอ่ะเดี๋ยวเปิดหน้า18รอไปเลยนะเดี๋ยวครูมา เดี๋ยวคุยกันนะ
เอ้านายมาเรียนที่นี่ทำไมไม่บอกอ่ะ
เฮ้ย ทำไมต้องเจอเธอด้วยเนี่ย โลกกลมชิบเป่งเลย
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ถ้ามึงทำการบ้านกูไม่เสร็จ มึงจะโดนอะไรนะไอ้กาก
กูผิดอะไรอ่ะ กูแค่ลืมทำแค่นั้นเองอ่ะ
มึงลืมเหรอ แค่นี้มึงลืมเหรอ ที่มึงเชื่อแม่มึงขายของไม่ลืมบ้างวะไอ้กระจอก
กูขอโทษ กูผิดไปแล้ว
มึงแม่งไม่ได้เรื่องเลยว่ะ เอาอีกสักตั้งไหมฮะ
พอแล้ว
นี่นายจะไปไหน
ฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันทนไม่ได้
นายอย่าเลยนะ มันไม่มีใครชอบหรอก
แล้วจะปล่อยมันให้แกล้งอีกเหรอ
แต่มัน
กูกลัวแล้ว
พอหยุดได้แล้ว
เฮ้อเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เลิกทำตัวเรียกร้องความสนใจได้ไหม มันไม่เท่หรอกนะ
<laughs> ปาเก่งนี่เราอะเด็กใหม่แท้ๆกูสงสารพ่อมึงจริงๆเลยว่ะที่ต้องเมื่อไหร่แทบตายเพื่อจะได้มาโรงเรียนนี้อะ <laughs>
เรื่องมันเป็นยังไงกันแน่เนี่ยฮะ ไหนลองเล่ากันมาสิ
ครูครับมันแกล้งผมครับอยู่ๆมันก็ต่อยผมครับ
จริงไหมเดที่เพื่อนเล่ามาเนี่ย
ไม่ครับ ผมเห็นมันแกล้งเพื่อน ผมแค่รับไม่ได้กับสิ่งที่มันทำ ผมเลยไปห้าม แล้วมันก็พูดว่า
เอ้าพอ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 ได้แล้วหยุดทั้งคู่เลยเดี๋ยวนี้นะ
ครูครับไม่ใช่เรื่องจริงครับ
เฮ้ยมึงเลิกเสแสร้งได้ไหมวะ
พ่อครูบอกให้พอได้แล้วทั้งคู่ไง ฟังไม่รู้เรื่องงั้นเหรอ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับท่านสันติ
ทำไมปากแกมีเลือดล่ะฮะซัน
มันต่อยผมครับ
ผมมาส่งเอกสารครับท่านเลขา
แหมกิจอย่าเรียกงั้นสิฉันไม่ชินนะ
เฮ้อเออทับทิมฉันว่าฉันไม่เห็นด้วยนะที่ทางบริษัทเลิกโครงการช่วยผู้ยากไร้อะ
ฉันก็คิดงั้นแหละแต่ทำไงได้ล่ะท่านประธานเป็นคนคิด
แป๊บนะทับทิม ฮัลโหลครับ สวัสดีครับท่านประธานสันติ
อ้าวคุณลุงเป็นลูกชายลุงเหรอเนี่ยต่างกันเลยแฮะ
อุบปากอันที่ไม่มีประโยชน์ของแกซะ คุณกิต ลูกคุณต่อยหน้าลูกผมมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ผมขอโทษจริงๆครับท่าน
ไอ้หนุ่มรู้ไหมว่าทางกฎของโรงเรียนน่ะ ถ้าทำร้ายร่างกายกันเนี่ย ต้องโดนไล่ออกเลยนะเด แต่ฉันก็เห็นแก่คุณกิตแล้วกันฉันเลยจะยกโทษให้
ฮะพ่อ
หุบปากที่ไม่มีหูรูดของแกซะซัน ถ้าแกยังไม่หยุดอีกแล้วก็เจอที่บ้านแน่ ลูกชายคนนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าอยากจะให้ฉันยกโทษให้แล้วก็ กราบขอโทษลูกชายฉันซะ
ไม่ครับ
<laughs>
ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมแค่ไปห้ามที่มันไปแกล้งเพื่อนเท่านั้นแหละ และมันก็ยังเหยียดดูถูกพ่อผมอีก
<laughs> ก็แล้วแต่นะ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็คิดเอาเองแล้วกัน บายซัน
ครับ
ท่านประธานครับ ผมขอลาออกครับ
ฮะ พ่อ ไม่เอาดิ
ถ้าคุณอยากจะเลือกทางนั้นก็เรื่องของคุณแล้วกัน
พ่อ พ่อจะทำแบบนี้ไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยคิดมาก พ่อแค่อยากทำอะไรที่พ่ออยากทำบ้างสิ
ผมขอโทษนะพ่อ
เอาน่าพรุ่งนี้แกไม่ได้เรียนแล้วนี่ เดี๋ยวช่วยให้พ่อเตรียมของเปิดร้านอาหารหน่อยนะ
ครับ
<laughs> ลูกคนนี้ไปไป กลับบ้านกลับบ้าน เออว่าแต่รถของลูกอยู่ไหนเหรอ
อ๋อทางนี้ครับพ่อ